พอดีผมคิดอ่าผมพิมพ์แนวทางไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าผมยังไม่ได้เขียน <coughs>
เกียร์ครับ ห้องเราคือ
อาจารย์ไปเฮ็ดหยังกับหนาวะสั้น เอาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แม่นบอกเฮ็ดบุญ ไปเฮ็ดบุญมา บ่ได้เฮ็ดหยังอีหลี จองที่ไลน์เดิมครับที่ไลน์เดิมใครใครที่มีไลน์ผมอยู่แล้วที่บูชาอะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่แล้วก็ไปที่ไลน์เดิมได้เลยนะครับ ไปที่ไลน์เดิมได้เลยเพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ไม่ทันรอบเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่ แล้วก็เลขที่บัญชีเดิมด้วยนะไม่ต้องรอแอดมินสรุปยอดก็ได้ทุกคนเลขที่บัญชีเดิมลายเดิมไม่ต้องรอแอดมินสรุปยอดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอนเงินมาได้เลยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเต็มสิทธิ์ห้าสิบคนผมจะขออนุญาตโอนเงินคืนหรือผมจะบอกว่าเป็นรอบต่อไป เนาะทุกคน โอเคป่ะ โอเคเนาะ
ไม่ถ้าหากว่าเขาโอนมาแล้วอ่ะไม่ต้องทักซ้ำนะจะจะไล่
อ่าถ้าโอนมาแล้วทักแค่ลายเดียวนะครับอย่าทักหลายลายนะทุกคน
ไม่ใช่แบบว่า
จริงคณะใส่ขึ้น
สมมุติว่า
ไปทำบุญมา บักหลายกองเลยทุกคน
ก็ทีเด้ง
เออเดี๋ยวมันจะเด้งข้อความใหม่เราจะนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเดี๋ยวนี้นะ
ส่งส่งอ๋อเวลาเวลาส่งมาส่งสลิปปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องดันข้อความนะครับเพราะว่าเวลาอ่านข้อความ
แต่นี่
เอ่อน้องๆแอดมินที่รักผมเนี่ยจะเลื่อนจากข้างล่างขึ้น หน้าอวบอิ่มอ้วนขึ้นค่ะอ้วนขึ้นเนี่ยจริงๆอ้วนขึ้นแต่ผมชั่งน้ำหนักไม่ได้ อ่าเลขฝันนะครับแคปแล้วบอก แคปยังทุกคน แคปแล้วเนาะ โอเค ขออนุญาตเขียนแนวทางงวดนี้ก่อนนะครับ ที่ใหม่เมื่อคืน สิบหก
ขอความสบโบนะจ้า
ผมก็ส่งทีละห้าพัน ก็ห้าพันคูณศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็เหลือสองร้อยผมประหยัดลงครั้งละสองร้อยเพราะฉะนั้นทุกข้อความที่ผมส่งให้ทุกคนคือผมเสียเงินหมดนะครับผมเสียเงินหมดข้อความบอกบุญข้อความอะไรก็แล้วแต่เสียเงินเบิร์ดพี่น้องนอกจากว่าคุยโต้ตอบกัน ทันทีแต่ถ้าเป็นข้อความบอทเขาเรียกว่าบอทแคส ข้อความที่แบบผมใส่รูปแนวทางอันนี้ให้แล้วก็ส่งพรึดในไลน์เลย อันเนี้ย เสียเงิน นะครับเพราะฉะนั้นผมขอจำกัดกลุ่มเนาะ กำไรกำไรอย่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกำไรในรูปกำไรมณีใต้น้ำนะครับกำไรเพชรพญานาค
หนาวนะเฮ้ย
แบบเต็มๆก็อันนี้เอา เฉพาะกำไรนะครับไม่เฉพาะ มณีใต้น้ำเฉพาะเพชรพญานาคนะ ชื่อ เออโอเค นี่ เป็นยางยืดนะคะเป็นยางยืดข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กใส่ได้หมด แต่ว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจะราคาสูงนิดนึงนะครับทุกคนเป็นงานสั่งทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทองฟ้าใส่ได้เจ้าก็ใส่ได้แขนเราสั่ง นี่แหละ แขนไม่ใช่ทองฟ้าบ่ละเนี่ยหน่อยโพดซ้ำนี่ เราก็ใส่ได้ มีคนอ้วนๆแขนซ้ำนี่ก็ใส่ได้มันเป็นยางยืดนะครับ แล้วเวลาใส่จะเย็นนะครับแล้วก็ถ้าใครที่บูชาไปนะครับ สังเกตว่ามันจะมีความเย็น สังเกตว่ามันจะมีความเย็นแล้วก็ถ้าใส่ไปแล้ว เราเราบูชาเราระลึกถึงท่านตลอดกำไรจะใสขึ้นนะครับกำไรจะใสขึ้น กำไรใสขึ้น เนาะพี่น้องเนาะโอเค อะแคปครับ โนโนอันนี้หน่อย
โฟกัส
อืมอืมข้างหลัง โฟกัสให้หน่อย
มืดจัง
เอาขึ้นมือแทน โอเค ไม่มืดละ ชัดไหม ชัดแล้วโอ้ย เบอร์โอเค เรียบร้อยนะคะ นะทุกคน เอียงเอียงเด้อว่าสัน เอียงกับไปปั๊บเอาตัว ไม่ไงพัทยา ปรัชญาเนาะบุเป็นพัทยาเมียปรัชญา นะครับ ความฝันก็เล่าไปแล้วเนาะความฝันก็เล่าไปแล้ว แนวทางก็ให้ไป